สวัสดีครับพบกับผมเกษตรหลังบ้านครับ ปุ๋ยหมักใบไม้ที่ผมตากแห้งไว้นะครับ ตอนนี้ความชื้นก็เหลือไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาร่อนนะครับ ให้เป็นเนื้อละเอียดนะครับ เพื่อใช้ในการให้กับต้นผักนะครับ ตะแกรงที่ใช้ร่อนในวันนี้นะครับ ผมก็จะใช้บุ้งกี่นะครับ เป็นตัวร่อนนะครับ เพราะเขาจะมีหูจับแล้วก็ง่ายต่อการร่อนด้วยนะครับ ตาเขาก็จะมีความถี่ที่พอดีนะครับสำหรับการร่อนเลยนะครับ ในส่วนที่ผมขยี้นี้ผมก็จะขยี้ให้ใบไม้แล้วก็ปุ๋ยนะครับ ให้มันแตกตัวนิดนึงนะครับ เพราะว่าจะได้ร่อนได้เยอะนะครับ เมื่อเราตากแห้งแล้วนะครับ จะทำให้ก้อนปุ๋ยนะครับ บางชิ้นนะครับของเรามันแข็งนะครับ และบางตัวที่ยังย่อยสลายไม่ดีนะครับ แล้วก็ขยี้ช่วยจะได้แตกเป็นชิ้นเล็กๆง่ายต่อการเอาไปใส่กับต้นผักนะครับ ผมก็จะร่อนแบบนี้ไปจนหมดนะครับ ร่อนไปเรื่อยๆ แล้วก็ส่วนที่เป็นกากนะครับ ผมก็จะนำไปหมักต่อนะครับ เพื่อให้ย่อยสลาย เมื่อร่อนเสร็จแล้วเราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เป็นเนื้อละเอียดแบบนี้เลยนะครับ เป็นใบไม้ผสมกับมูลวัวนะครับ เป็นปุ๋ยหมักที่ผมหมักไว้ แล้วผมก็เอามาตากแห้ง พอตากแห้งเสร็จแล้วก็เอามาร่อนนะครับ เมื่อร่อนเสร็จแล้วแบบนี้นะครับ ผมก็จะเก็บรวบรวมนะครับ ใส่กระสอบไว้นะครับ แล้วก็เมื่อเราจะใช้ตอนไหนแล้วก็นำไปใช้ได้เลยนะครับ เพราะว่าเป็นปุ๋ยที่พร้อมใช้แล้วนะครับ ปุ๋ยหมักแบบนี้เป็นปุ๋ยที่ทำง่ายนะครับ แล้วก็สะดวกด้วยนะครับสำหรับคนที่มีใบไม้เยอะๆนะครับ ผมแนะนำนะครับ ไม่ให้เอาไปเผาทิ้งนะหรือนำไปทิ้งนะครับ ให้นำมาทำปุ๋ยดีกว่าครับ ก็จะมีปุ๋ยไว้ใส่ผักนะครับ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ